เอา เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ย เข้าบ้านเฮ้ย เฮ้ย หลง หลงลัดไปหลงเออเดี๋ยวหลง เออเชื่อได้หลงโอ้ยมึงไส้เทวดาของ เอฟ ซี มึง ดูครับ โอ้ในใจอยากได้สอง ในใจอยากได้สองโอ้โห โอ้โห โอ้ทดแตก ทดแตกอ้วน เฮ้ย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 ไปไหนครับเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย น่ารักจุงโบย เอ๊ะเอ๊ะ อะไรจะ มีความสุขเท่าหนู กับบอลคู่ใจ เออ เออเออเออ เฮ้ยอะไรอะไร ลมจะได้ออก โอ้ลมออกแล้วอ้วนเฮ้า จุกรั่วแล้ว วัน นี่ คนพี่ปื้มเฮ็ดงานในบ้านนี่ ไปไหนไปไหน บ่มีดอกทุเรียนมื้อนี้บ่มีเด้อ มื้อนี้ทุเรียนบ่มี ลงรัดไปลงรัดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลงรัดไปเออนั่นเออนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนครับ เฮ้ย กวนพี่เนาะโอ้ อยากมาเล่นกับพี่บ่ จะมุดใต้ท้องพี่ อุ้ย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  ตีเอาบุ้งหูแล้วนี่ หลงไหมหลง โอ้โกรธโกรธพี่พิมพ์เออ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  คือคักเถอะเออเออ เออโอ้โห เฮ้ยใส่อารมณ์คักว่ะ ใส่อารมณ์ในการเล่นเล่นเต็มที่เลย เฮ้ยเฮ้ย ไปหาแม่ แม่ครับผมอยากเข้าเต้าครับ โอ้ยกวนตัวนั้นกวนตัวนี้เป็นบ่าวอ้าวที่ถึกน้องเนี่ยนั่น ไปเล่นหน้าบ้านไปเด้อ ข้าวมันอันนี้แล้ว กินไม่ได้กินไม่ได้ ไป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 เล่นหน้าบ้านไปไป ไป ดาวดาวดาว ไปเล่นมาได้หน้าบ้านนั่น ดาว เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ย เข้าบ้านเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยบ่อยากเราไปเล่นหน้าบ้าน เครียดแห้งนะบ้านนี่ เฮ้ยเฮ้ย เล่นมาฟ้องแม่ไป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 เล่นพุ่น นี่เฮ้ย ไป เฮ้ย ลงเอาแม่ลงเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะลงเออนั่นน่ะลง เออนั่นน่ะลงลัดไปลงลงเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ เออนั่นน่ะลง เครียดยังเครียดบ้าเดี๋ยวเบี้ยพุ่นไปเล่นพุ่นเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ลง ลงลัดไปลงเออนั่นน่ะลง เออเชื่อได้ลงบ้านนี่ เออนั่นน่ะลง เออนั่นน่ะ ลงลัดไปลงลงลง ลงลัดไปลง น้ำน้ำฝน เออ ว่าไปเล่นหน้าบ้านนี่ ลงลัดไปลงเออเออเออนั่นเออลง ลงไปแล้วลง ทำไมลงลัดน้องไปลัดน้องไปใหญ่ออกไปถนน เพี้ยแม่บ้านนี่ ลงไปแล้วลง ลงไปแล้วลงลัดไปลง ไปแล้ว ลงไปแล้วลง เอาไปใส่อีก
บ่มี
เจ้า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 เปียกทุเรียน
เฮ้ย
กินมาได้กินมาได้มันหมดแล้ว โอ้เนาะ วนไปสิบเอ็ดเลย คุณแม่บอลคุณแม่ นอนลงนอนลงเออ นอนเล่นนอนเล่นเออ อย่าไปหน้าบ้านเด้อ หาพี่ โอ้เนาะเทวดาเอ้ย เทวดาอีหลี ปวนผู้นั้นปวนผู้นี้เอาเอา เอาเอา เฮ้เฮ้เฮ้ไปดึงหางน้องได้นั่น <laughs> แล้วก็ตีเอาบุหูเลยนี่เนาะปวนผู้นั้นปวนผู้นี้ เฮ้เฮ้ ภาษี <laughs> วนวน เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้วพี่กับน้องเอาแล้ว เอาแล้ว มันขึ้นชี้หลังพี่มึง ขึ้นชี้มึงเอิญขึ้นชี้มึง เออเออเอาล่ะนอนลงน้ำนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเออนอนลง หลานนอนลง นอนกับพี่เลยนอนเล่นน้ำกัน ปวนอีหลีเนาะโอ้ย ใช่เทวดา เอฟ ซี ไหม มึงมึงมึง โอ้ยมึงใส่เทวดาของ เอฟ ซี มึง ดูครับ ไม่เขาจับหัว ลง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 อย่าไป ผู้ใดว่ามาอยู่ข้างหลังพี่เดือนสิว่า ไปแล้วไปแล้วคุณ บนไม่โอ้โจ้ บืนลม